เพราะว่าพอต้นปีหน้าทุกคนก็แบบมีงานมี schedule ของตัวเอง ก็อาจจะบอกว่าอาจถ้าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เห็นหน้าค่าตากันครบ แต่ก็ไม่อยากจะบอกเป็นครั้งสุดท้าย แต่ว่าก็เกือบเกือบๆแล้วกัน เพราะว่ามันก็ยากที่จะแบบจะรวมตัวกันอีกรอบหนึ่ง
เพราะพี่จะไม่อยู่แล้ว
หมายถึงไปทำงาน
อ่า
ใช่คือเหมือนเหมือนเหมือนนายนายเอกเรื่องเนี้ยนะเหมือนโดนน้องแทง
อ่า ที่ตาย
น้องแทงตายใช่น้องเขาสองคนนะน้องที่เขาสนิทสองคนนะ
แต่แต่เรื่องจริงอ่ะจะเป็นคนแทงน้องด้วยกัน
<laughs> ครับผม
ซึ่ง งานเนี้ยคือคุ้มอย่างแรกก็คือกล้องเอาเลนส์เข้าได้ทุกชนิด
เออ
อันนี้คือคุ้มมาก
ไม่ใช่แค่กล้องกล้องไหนเลนส์ไหนก็ได้กล้องกล้องไฮซาลอนก็ยังเข้าได้ครับผมถ้า
ไม้ ก็ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าอ่า
ถ้ากล้องนั้นเข้าได้เนี่ยกล้องอื่นก็เข้าได้หมดแล้ว
กล้องห้วยไรอ่ะ
กล้องไฮไลท์ก็สามารถที่จะ
เอาไม้เอาอะไรไปวิ่งไล่ตีกันก็ได้หมด
ได้ครับผม
แล้วแต่เลยจะพี่
ใช่ น้องเพิร์ธนะครับผม
ครับผม
อ่าก่อนจะขายตรงต่อไปวันนี้เนี่ยมาในลุคไหนฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องลุก ลุกลุกไลเลิฟเลย
ไม่ใช่สิเป็นแบบเสื้อทวีตใช่ไหมเป็นแบบขาวตัดดำนะครับผมแล้วแบบดูเป็นโดดเด่นท่ามกลางหมู่คุณชายที่ผ่านมานะครับผมอ่ะงั้นน้องเพิร์ธพูดอะไรสักนิดนึง
ใช่ อ่า ครับผมก็อยากจะฝากนะแฟนมีตคุณเอิร์ธรักด้วยนะครับ
ดังๆดิ
ก็ก็อยากให้ให้มากันนะครับฝากไปด้วยครับ
แค่เนี้ยแค่เนี้ย
อ่า
แบบว่ามีมีเซอร์ไพรส์อะไรพิเศษที่สามารถ spoil ได้นิดนึงไหมนิดนิดนึง
เออ
ไม่ต้องบอกว่าโชว์อะไรแต่ว่าแบบเอาที่แบบนิดนึง
เพราะความจริงเรื่องเกมก็น่าสนใจอยู่นะจากที่เราคุยกันไปอ่ะ
อ่านั่นแหละเออเกมเกมก็สนุก
คือตอนแรกผมไปอ่าน
ใช่เพราะว่า
feedback มาว่าแบบคนดูเขาถามว่า นั่งตรงไหนถึงจะเห็นเราใกล้ชิด นั่งตรงไหนดีนั่งตรงไหนดี แต่อย่าบอกว่าแบบ
ทั้งหมด
เวทีตัวทีอ่ะตรงเส้นปะคือเราสามารถเดินเล่นตรงนั้นได้ด้วย
อืม
จริงๆเราก็ไม่น่าจะไปเล่นนะเราไปไปนอนเล่นกัน
เออดีกว่า
ไม่ต้องไปร้องเพลง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราไปนอนกลางสนาม
ความจริงเรานอนดูแล้วให้เอิร์ธร้องเพลง
เออใช่ใช่
เราไปให้กำลังใจเอสจริงๆแฟนมีนี้เอสจะเป็นโซโล่เดี่ยวในการแรปจริงครับ
เออเอาเอาแต่จริงๆเราจะจะเป็น fan meet เอสเดี่ยวแล้ว
ก็